ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องของนัทที่ Channel อยู่ในตอนนี้เนาะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองเนาะ วันนี้ปิมจะพาเพื่อนๆมา ทำเน็ตฟรีของ dtac เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลย ให้เพื่อนๆเนี่ย เป็นโปรของ dtac ปิมก็ได้ทำการจดบันทึกไว้แล้ว ก็จะเป็นตัวนี้ ดอกจัน140ดอกจัน0แล้วก็ตามด้วย9อีก3ตัว กดสี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้จะเป็นตัวสมัครฟรี แต่เพื่อนๆต้องสมัครกันรั่วด้วย ตัวนี้คือถ้าไม่สมัครกันรั่วจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ต้องสมัครกันรั่ว30 บาท 30 บาทได้1เดือน สมัครโปรกันรั่วควบคู่ก็จะเป็นดอกจัน103ดอกจัน55สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ทำ2ตัวนี้แล้วก็เราจะไปดูขั้นตอนวิธีการเชื่อมเน็ตฟรีกันเลยเนาะ เพื่อนๆเนี่ยก่อนอื่นต้องมี Wi-Fi ด้วยWi-Fi เนี่ยต้องบอกทุกคลิปอยู่แล้ว แล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชันนี้มา เป็นรูปผู้หญิงเนาะพิมพ์ไปว่า Summer VPN ใน Play Store มีเฉพาะของ Android เท่านั้นนะครับผม หลังจากที่โหลดมาแล้วก็ให้กดเข้าไป ใครที่โหลดมาใหม่ต้องกดอัปเดตตรงนี้ อัปเดตไฟล์อยู่ตลอดเสมอ ถ้าสมมุติจับแล้วมันเชื่อมไม่ได้ก็ต้องอัปเดตไฟล์เสมอเนาะ หลังจากนั้นให้เราทำการหา เราใช้โปรไหนเป็น dtac เนาะ โปร dtac เดี๋ยวเลื่อนหาก่อน เดี๋ยวปิมจะลองใช้เป็นของลาวเนาะลาว dtac Social ลองเป็นของโซเชียลดู กดเชื่อมต่อ สถานะขึ้นเชื่อมต่อเรียบร้อย เราก็ทำการ เดี๋ยวปิมก็จะเปลี่ยนซิมเป็นซิมหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็จะเปิดเน็ต แล้วก็ให้เราทำการปิดเน็ตเลย เชื่อมต่อแล้วนะครับผมดูตรงนี้สถานะเชื่อมต่อเรียบร้อย หลังจากนั้น ให้ไปทดสอบอินเทอร์เน็ต เปลี่ยนซิมเป็นซิม dtac แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะปัดทิ้งก่อน เข้าใหม่ ทำการเล่นได้เล่นได้จริงๆอันนี้คือซิม dtac ปิมใช้ทั้งซิม dtac ทั้งซิม True Move ได้ทั้ง2อันเลย เน็ตแรงมาก แค่30 บาทในการกันรั่วเนี่ยได้เน็ตหลาย MB เนี่ยก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าแค่30 บาทไม่ได้ถึง MB ได้แค่มันจิกก็ ถือว่าคุ้มแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราจะไปเช็คเน็ตกันในGoogle ว่าความเร็วของเน็ตเราตอนนี้เท่าไหร่ วิ่งปลื้ดปลื้ดเลย วิ่งขึ้นแล้วนะครับผมดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ ต้องขอแจ้งก่อนว่าความเร็วของเน็ตอยู่ที่พื้นที่ ว่าจะมี คลื่นขนาดไหน ว่าจะมีสัญญาณขนาดไหนขึ้นไปแล้ว30 บาทไม่มีทางที่จะได้ 4 MB 30 บาทไม่มีทางที่จะได้เยอะขนาดนี้ ก็ เน็ตแรงก็แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยเนาะ เราก็จะเข้าสู่ 2,000 ซับแล้วก็ใครยังไม่กดก็ให้กดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ